สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้ก็คือ หนึ่งสองสี่ FUT Draft Challenge เล่น FUT Draft ให้ได้เรตติ้ง หนึ่งสองสี่ กลับมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ลงคลิปการเล่น FUT Draft Challenge มาเนี่ยประมาณ สอง เดือนกว่าๆเลยจนผมลืมไปเลยอ่ะผมลืมไปได้ไงเนี่ยว่าโหมดนี้มันเป็นโหมด signature ของผมเป็นโหมดที่ผมชอบเล่นมากๆ แล้วก็มีเพื่อนๆชอบดูกันเยอะมากนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้กลับมาทำ challenge อีกสักครั้งหนึ่งนะทุกคน รอบก่อนที่ผมลงไว้ในช่องอ่ะมันเป็นแค่ หนึ่งสองสอง FUT Draft Challenge เท่านั้นเอง แต่มันเป็นเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วแล้วนะครับ ตั้งแต่ประมาณช่วงปีใหม่ ซึ่งณเวลานี้ถ้าจะทำหนึ่ง สอง สามเนี่ยที่หนึ่ง สอง สองทำสำเร็จไปแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สามผมมองว่ามันอาจจะง่ายไปเพราะว่าตอนนี้การ์ดสูงๆก็ค่อนข้างเยอะ วันนี้เลยตั้งเป้าเอาไว้ที่ หนึ่ง สอง สี่ แล้วกันนะครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง สี่เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ FUT Draft Challenge นี้เป็นการทำสนุกๆเนาะผมจะต้อง draft ทีมเข้าไปนะครับทุกคนตำแหน่งหนึ่งเขาจะมีให้ผมเลือก ห้า ตัวนะผมจะต้องทำไงก็ได้นะครับให้ทีมเนี่ยมีค่าเรตติ้งของทีมเนี่ยรวมกันทั้งตัวจริงและตัวสำรองอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด และทีมทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องลิงก์กันให้ได้ให้ chem เต็ม สามสิบสาม ด้วยนะ ถึงจะผ่าน challenge นี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันมันก็สนุกตรงที่เราจะเลือกหยิบแต่ละตัวเนี่ยเอาไปเล่นยังไงให้มันได้เรตติ้งตามที่เราต้องการนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าจะเล่นสักกี่รอบแต่ผมก็ตั้งเป้าไว้สักประมาณสัก สามสี่ รอบแล้วกันหวังว่าถ้าถ้ามันได้ก่อนก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะ สามสี่ รอบ ห้า รอบไม่เกินนี้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าได้ขึ้นมาเนี่ยจะเอาทีมที่จัดมาสำเร็จ หนึ่ง สอง สี่ เนี่ยไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นกันด้วยนะทุกคน โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ชอบคลิป FUT Draft แบบนี้อย่าลืมช่วยกันไลค์สักหนึ่งที แล้วไปลุยกันเลยครับ let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC ยี่สิบสี่ ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ และแผนที่เขามีผมเลือกนะครับ ก็จะมี สี่ สาม สาม Defense สี่ ห้า หนึ่ง Attack สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง Attacking สี่ สอง สาม หนึ่ง Y แล้วก็ สี่ สาม หนึ่ง สอง นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับแผนเนี่ยเอาจริงๆนะ เราเล่นทำ challenge เนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าแผนมันจะ meta อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ผมว่าแผนที่จะทำให้เราจัดค่อนข้างง่ายเนี่ย ผมอาจจะมองหาเป็นแผนนี้ละกัน สี่ สาม หนึ่ง สอง ผมก็ ไม่แน่ใจเลยอาจจะดีก็ได้ตัวแรกอู้ อย่างนี้คือสวยเลยนะครับก่อนนี้เลยเราต้องเอาเรตติ้งเยอะๆอยู่แล้วสำหรับทีมเราแล้วการ์ดไอคอนการ์ดฮีโร่ยัง boost ค่า chem ให้กับนักเตะทุกลีกเหมือนเดิมนะครับถ้ามีไอคอนเยอะๆมันจะจัดง่ายมากนะครับทุกคนแต่ละตัวเนี่ยก็ลงได้หลากหลายตำแหน่งแล้วก็เดี๋ยวลองมา mix กันดูนะครับเรตติ้ง เก้าสิบเอ็ดเนี่ยผมว่า เผลอๆจะได้ตั้งแต่ครั้งแรกสงสัย เพราะว่าตัวที่สองมาก็ยังมีเมียแฮมอีกนะครับโคตรเดือดนะครับตัวที่สามไม่มีอะไรแจ่มๆนะครับผมจะเอามาเป็นทางด้านตัวนี้แล้วกันนะครับเบริซ่านะครับจากทีมฮอฟเฟนแฮมมาที่กองกลางกันบ้างอู้ โรดี้ versus Ice เก้าสิบเอ็ด ซึ่งเข้าเกณฑ์เราแน่นอนนะครับ ผมต้องเอา rate ให้ถึงนะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่า อี เอ มันจะให้อะไรเรา pick มา ผมก็ต้องคุมโทนไปที่พรีเมียร์ลีกนะ โหมดนี้เราเล่นกันบ่อยแล้วมาหลายปีเรารู้แกวมันอยู่แล้วว่ามันจะให้เราทำอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ผมเอาเจ้าหนูกาวีแล้วกันนะครับไปต่อนี่กองกลางผมสามประสานสเปนเลยนะเนี่ย มาที่แนวรับมีรูเบนดีอาร์ซึ่งลิงก์กับทางด้านโรดี้แบบเข้มมากๆนะครับ ตอนนี้คือโรดี้นี่ chem แทบจะเต็มไปแล้วเนี่ย จากการที่มีเมียแฮมมาด้วยนะครับ มาที่กองหลังมีโซแคมเบลด้วยซึ่งเป็นไอคอนก็ boost ค่า chem อีก perfect จริงๆเนี่ย อู้เทโอ ที วาย นะครับ ช่วงนี้มันก็เลยช่วง ที วาย ไปแล้ว เราก็มีโอกาส draft เจอตัว ที วาย แบบสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มาที่แบ็คขวาเนี่ยมีหลากหลายตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ผมเลือกได้ระหว่างรีซเจมกับโรนัลอาราโฮ ผมเอาเจมแล้วกัน แปดสิบแปด หรือว่าเราเอาบอลไปเลย เฮ้ย เอาบอลดีกว่าเพราะว่า แปดสิบเก้า <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ chem ก็ยังไม่เต็มนะ เดี๋ยวเราหาวิธีลิงก์ให้เต็ม เอเดอร์สันมานี่ลิงก์แมนซิตี้แบบเข้มจัดนะเวลานี้ตัวจริงของผมเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ นะ แล้วก็เรตติ้ง ยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องจัดให้ chem มันเต็มนะเนี่ย เราเอายูฮันคับโยกมาตรงนี้ได้นะ แต่หลายตัวมันก็มีหลายตำแหน่งนะ ตรงเตโอเนี่ยไม่มีตัวลิงก์เลยนะครับ เดี๋ยวต้องหากันอีกทีนะครับ ไม้ตัวสำรองกันเลยครับ อู้เปาโลฟูเต้ตัวนี้ลงกลางรุกได้ไหมอ่ะ ลงไม่ได้นะครับ อูเซบิโอก็ลงไม่ได้เหมือนกัน แต่จริงๆ อ๋อ เมียแฮมมันลงกลางรุกได้ งั้นผมเอาอูเซดีกว่า เสร็จปุ๊บผม swap เมียแฮมลงมา อู้สามสิบสอง chem แล้วทุกคน ขาดค่า chem อยู่ที่ใครเอ่ย เตโอ ผมเปลี่ยนเตโอตัวเดียวจบเลยนะ แล้วดูเหมือน rate จะถึงด้วย ผมอุตส่าห์คิดแล้วนะว่าหนึ่งสองสองมันจะง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย สงสัยถ้าได้ตั้งแต่รอบแรกนี่เฮฮาปาจิงโกะกันอีก <laughs> ง่ายก็ไม่ชอบอีก <laughs> เพราะมันออก rate สูงขนาดนี้ chem ก็เต็มง่ายด้วยภาคนี้เพราะไอคอน boost เยอะจริงๆ เครินเกแฮมฮันเซนเก้าสิบเจ็ดยังเดือด ยังเดือดบอกเลย ยังไงก็ถึง หลับตาเลือกยังไงก็ถึงเลยเนี่ยสตีเวนเจอราร์ดมาอีกนะครับ ตัว Future Star มาแทนทางด้านโอ้ nice ยังไม่เต็มนะเตโอหาตัวแบ็กซ้ายมาเปลี่ยนให้หน่อย อู้หูอีริกคันโตนาหรือจะเป็นบูโน่เฟอร์นันส์ก็ได้นะครับ เอาไหมล่ะ ก็ได้นะ เพราะว่าเอาบูโน่มาเพื่อจะปรับ rate ตรงตัวจริงให้มันสูง เผลอๆผมจะไปแตะเก้าสิบสองได้ด้วยมั้งเนี่ย <laughs> เออ มาดิ คาฟูเก้าสิบสองใส่คาฟูไปเตโอเต็มแน่ๆเลย ยัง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 ขาดอีกหนึ่งตัว <laughs> ตัวสุดท้ายแล้วเตโอมจะเต็มแล้วมาเร็ว อู้พุสกัส โอ้โหโคตรเดือดเลยเชื่อเก้าสิบสองแล้วทุกคนเก้าสิบสองแล้ว หนึ่งสองห้าเว้ยหนึ่งสองห้าโอ้โหหนูจุด โคตรเดือดเลยเชียดาบอะไรเนี่ยทีมโคตรโหดเลยทุกคนโอ้โหทีไวตัวที่สอง อู้ซาวี่เฮอร์นันเดสผมว่าอันนี้เต็มแน่นอนแล้วอันนี้ผมการันตีเลยเรียบร้อยจบแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ยนี่มันไม่ใช่หนึ่งสองสี่ FUT Draft Challenge หรอกมันได้หนึ่งสองห้าเลยครับตั้งแต่ครั้งแรกเลยเพื่อนๆบ้าบอคอแตกจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห welcome back to this mode นะโหสุดยอดจริงๆยังเดือดยังเดือด เก้าสองเลยเหรอโอ้โหเดือดเกิน นี่ทีแรกผมอุตส่าห์กระโดดมาจากหนึ่งสองสามมาเป็นหนึ่งสองสี่นะ ปึ๊บมาคือได้เลยนะเดือดจริงโอ้โห อะไรก็ได้นะครับสำหรับตัวสำรองเดี๋ยวเราลองสลับดูนะตอนนี้เรตติ้งเก้าสิบเอ็ดซึ่งเก้าสิบเอ็ดนี่ก็ผ่านแล้วนะแต่ผมว่าเดี๋ยวพอใส่ฮันซงฮันเส้นตรงนี้มาน่าจะไปแตะที่เก้าสิบสองได้แน่นอนนะครับไหนลองดูดิว่าถึงจริงหรือเปล่า นี่เรียบร้อยโอ้โห what a team เดือดจริงๆนะครับ มี ที วาย สองตัวไอคอนเจ็ดตัว <laughs> แปดด้วยจริงๆมีอูเซอีกตัวหนึ่งแล้วแทบจะไม่มีการทองเลยครับมีการทองตุดมาตัวสำรองถึงแค่เทียโก้เท่านั้นเองแถมตัวสำรองแล้วมีทั้งฮันเซ่นที่ลงตำแหน่งไม่ได้แล้วเรตติ้งเก้าสิบเจ็ดแบบนี้ก็คือแบบดึงหนักมากนะครับก็ถือว่าได้ไปเลยนะสำหรับทีมนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> What it is โอ้ว่าจะเล่นตั้งหลายว่าจะเล่นหลายรอบนะเนี่ยจริงๆตั้งใจว่าจะเล่นหลายรอบ ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นรอบเดียวหรอกเพราะว่า ยังไม่สนยังไม่หายสนุกเลยอะ จริงๆโอ้โห ที วาย สามตัวหนึ่งสองห้า complete แบบทะลุประหลอดไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าผมก็จะไม่ยอมจบลงที่ตรงนี้หรอกเดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้ไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นกันผมว่าแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง อันเนี้ยมันก็น่าจะเล่นเล่นได้อยู่แหละมันก็ค่อนข้างใกล้ๆกับ สี่ สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือเปล่าเออแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจนะว่าผมจะเลือกใครไปเล่นดีนะครับสำหรับการที่เราจะเอาให้มันแบบดีที่สุดอะนะอู้หนูจูดอย่างเดือดเลยหนูจูดเดือดมากหนูจูดเตโอแบบตึงเป๊ะเลยอะแล้วมันเป็นตัว meta แบบที่มันเป็นตัว meta แบบ meta อยู่แล้วอะโดย ถึงไม่ต่อให้ไม่ใช่ดาบแบบมันก็เป็นตัว top top ทั้งนั้นเลยไง มันก็เลยเดือด อย่างนี้ผมควรใช้ใครอ่ะถ้าผมไม่ได้ซีเรียสอ่ะจริงๆ อูเซคู่โยฮันน่าจะโหดสุดนะ แต่จริงๆควรใช้ฮันเซ่นด้วยนะจริงๆแล้วอะ ผมเอาฮันเซ่นมาเล่นกลางลุกเคมเคมศูนย์ดีกว่าเออ แล้วก็ คือเราจัดเต็มไปแล้วนะเรา quest มันได้แต่ว่าผมจะจัดเพื่อให้ทีมมันโหดๆเฉยๆแคมเบลคู่ดีอาร์สเตโอคาฟูว้าวโรดี้อะดีอาร์ตัวนี้วิ่งเท่าไหร่อ่ะวิ่งช้าไม่ใช่เหรอตัวเนี้ยวิ่งแค่หกสิบห้าเองไม่ไหวหรอกปะ งั้นผมเอา โรดี้มาเล่นกองหลังดีกว่า วิ่งแปดหกนี้ดีกว่า อันนี้คือโหดสุดเท่าที่เราจัดได้เลย แล้วก็เอาเดี๋ยวเอาหนูจูดมาเล่นตรงกลางเพื่อให้มันเป็น the boss ตรงมิดฟิลด์แล้วเอาเจอหลาดเล่นซ้ายฮันเซนเล่นขวา อ่ะมาลุยกันเลยครับเพื่อนๆ เกมแรกของ FUT Draft นะครับ และนี่คือทีมที่ผมเจอนะ มีเอ็มบัปเป้ เบนเซม่า โยฮันคราฟ เจอราดเหมือนเราด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ทีม หนึ่งสองห้า เนี่ยมันขนาดไหน ตัวเทพขนาดนี้จะไม่แพ้ตั้งแต่ตาแรกใช่ไหม อู้ไป ลุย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 
Hands between the posts. Cafu starts with Theo. Derek, big moment this.
โอ้ยไมควินกองหน้าที่เก่งที่สุดในเกม เมียแฮม คนนี้ของจริง แม้จะเป็นตัวเบสก็เดือด ตัวทีวานี่ยิ่งโคตรเดือดผมรักการแม่นี้มากนะครับ มาช็อตแรกก็คือจัดให้เลยเหรอ
The full kicks get the ball rolling once more. It's going to be fascinating to see how they react to this setback.
เล่นเมียแฮมตัวเดียวก็คุ้มแล้วดามาวันนี้ ไม่มีปัญญาซื้อจ้าแพง ดูเจอราดเวอร์ชั่นเด็กดิเพื่อนๆ หัวโล้นมาเลยอย่างรอ <laughs> โอ้ยเตโอเดือดเตโอเดือดว่ะเตโอเดือดโอ้
Can he finish this?
โรดี้สวย โอ้ยเจอราด เจอราดโอ้โหเจอราดแม่งโซจาดแต่ทิ้งไปดิคาฟูนู่นเลยนู่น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 โซบิ๊กโซบิ๊กโซนิ่ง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  ใส่ก้อยออกมาก่อนเจอราดโอเคเจอราดดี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  เตโอไปเตโอไป เตโอฝากอูเซ อูเซให้เตโออีกทีนึงเตโอทำ one two อีกแล้ว one two แล้ว one two อีกรอบนี้เขารู้ทันแล้วนะเห็นไหมนั่นน่ะ บิ๊กโซโอเค บิ๊กโซดีมาก เตโอ เจอราด เจอราดไหลให้เตโออีกทีนึงแบ็กซ้ายการ์ดทีวายที่เก่งที่สุดในเกมคัดเข้ามาส่งให้ใครก็ไม่รู้แม่งเอ้ยจริงๆเอาอูเซ เจอราด ฮันเซนยึกกึก ฮันเซน yes <laughs> พลังแห่งการทีวายแบง เคมศูนย์นะเนี่ยใส่ไม่ตรงตำแหน่งก็ยังเจิดเด่นเฉิดฉายนะครับ วันนี้เป็นวันแข่ง Power Puff Girl ผู้ชายไม่ได้ยิงหรอกมีแต่ผู้หญิงยิงผู้หญิงครองโลก <laughs> อยากเล่น FUT Draft แบบที่แบบว่าเออไม่อยากเล่น FUT Draft วันนี้ FUT Draft ที่เลือกได้แต่นักเตะผู้หญิงอย่างเดียวอ่ะเออเอามาฮาเลยอันนั้นน่ะ <laughs> น่าสนุกไหม เอาแบบเน้นเน้นเน้นสนุกไม่เน้นชนะ แต่ถ้ามันได้แบบเมียแฮมอะไรพวกนี้มันก็เล่นไหวนะเว้ยแต่ไม่รู้ว่าเราดาไปแล้วมันจะเจอหรือเปล่าไงแฮนเซนอะไรพวกเนี้ย ถามว่าตัวผู้หญิงโหดๆมีไหมอ่ะมีแต่มันจะครบหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ มันน่าจะแหว่งแหว่งอยู่แหละ <laughs> เออถ้ามันได้ปูเตลาบอลมาติอะไรพวกนี้มันก็ไหวแหละสมุงสมิธมอร์แกนอะไรอย่างเงี้ย
Well, there was impending danger, but good defending.
เบนเซม่าเบนเซม่าเจอกับสตีเวนเจอราร์ด The Dream บาเด้ บาเด้ยกมา The Dream อีกทีนึงพิกโซ โอ้โหโดนยกมาถึงนี่เลยโรดี้เก็บเรียบ เอโอ แอมเบลโยนข้ามไปนู่นเลยแล้วก็เตะใส่ก้อยไปให้เตโอหน่อย ไม่ใช่โค้งๆนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรดูดบอลลงเตโอวันนี้เติมแหลกโดดเด่นมาที่ อูเซบิโอไม่ถึง
Steven Gerrard.
เพสูเพสูอูเซสวย โยฮัน โอ้ยกูกดผิดไม่ ได้อยู่ดีเอ้ยมั่วไปหมด <laughs> กดผิด โอเคสามศูนย์นะครับเมียแฮมผมกดผิดนะผมไม่ได้ตั้งใจจะกดท่ากวนเขานะ ผมกดผิดแล้วผมจะกดไอ้ ไอ้ fake shot cancel มัน
Determined defending.
เดี๋ยวละ อันเส้น นี่พลังหญิงจริงๆนะเนี่ยตัวผู้ชายไม่ยิงเลยวะ อู้แต่เตโอแม่งยังเดือดเลยอะเติมมันมาก ฝั่งฝั่งซ้ายอะ แต่ผมตั้งให้ฝั่งซ้ายมันวิ่งอยู่แล้วไงดูมันวิ่งไปอีกแล้วนั่นแหละฉลาดเกินเตโอเนี่ยฉลาดลมกดจริงๆในขอเปิดโค้งๆหน่อย
Able to clear the danger, at least for now.
อ๋อ อ๋อ อะไรวะเนี่ย คาฟู คาฟู วี เอส เ คาฟู วี เอส เ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อู้ โนหนึ่งเว้ยแบ็คคนเนี้ยไอ้เป้งเอาไม่รอด ไปแล้วเอ้าส่งไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่เขาก็ส่งมาให้ผมอีกเพื่อให้ผมได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง อูเซบี
And a goal to delight the fans. Just what
แบงอูเซบิโอ
Mbappe.
โรดี้สวย โยฮันเมียแฮมโอ้โอ้ ตัวไอคอนสามสามกองหน้าผมเล่นสนุกมากเพื่อนๆถ้าผมมีทีมประมาณเนี้ยเล่นอยู่ในทีมหลักผมก็คงจะสนุกน่าดูเลยเนาะ เพื่อนๆว่าไหม <laughs> ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โอ้โอ้โอเคพยายามจะส่งเข้ากลางมาใช่ไหม กูไม่รู้เลยมั้ง เอโออีกแล้ว เผา เรียกว่าเบลเด้นี่เรียกว่าหอบอะ หอบหอบหอบกันหมดหอบกันหมดชนกันเองไปแล้วมึงล่าสุด อ้า
One lost. Mia Hamm. Hamm!
อู้
She's done it! She's made it a hat-trick! A milestone occasion
เย้
and she deserves all
เมียแฮม แฮตทริกไปเลยนะครับ ห้าศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกสกอร์คุ้นๆไหมเหมือนเกมกับอาร์เซน่อลกับเชฟยูไง
Well, just one minute of
Dominate Dominate and Dominate นี่เดี๋ยวให้ดูความโหดของเมแฮมต่อ technical ก็ได้เลี้ยง technical ก็ได้ลื่นเหมือน technical ทองจริงๆไม่ใช่ technical ทองหรอก technical ปกตินี่แหละแต่ดูดิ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  ดูดิทุกอย่างคือง่ายไปหมด
She's gone and done it! She's gone and found the net!
technical ยาวๆ
Well, it's an out-and-out pasting, six nil.
ฝั่งนู้นเขาก็สู้สู้โอเคสู้ก็สู้ โยฮัน ฮันเซน
And veering in.
อู้ โอเค เวียนแรกมาแล้วนะคะหกศูนย์โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมพยายามหาห้องอยู่ประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะก็ยังหาห้องไม่เจอก็เลยขอจบลงที่ตรงนี้เลยละกันสำหรับคลิปหนึ่งสองสี่ FUT Draft Challenge ที่จริงๆได้หนึ่งสองห้าได้สามนะครับหวังว่าจะหายคิดถึงกันพอสมควรนะจริงๆตั้งใจว่าจะได้หลายรอบเลยมันดันได้เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าหนึ่งสองหกไม่มีทางได้ง่ายแบบนี้แน่นอนเพราะว่ารอบหน้ามันใช้เรตติ้งตั้งเก้าสิบสามอะผมว่าหนึ่งสองหกมันแทบจะ impossible ไปเลยป่ะเพราะว่าเนี่ยมันก็ออกดีแบบแทบจะดีที่สุดที่มันเป็นไปได้แล้วมันแค่ดันฟลุกแล้วมันได้ตั้งแต่รอบแรกเลยเพราะว่าตัว ที วาย มันก็ stat ประมาณเนี้ยเก้าสิบสี่ถึงถึงเก้าสิบเจ็ดแล้วถ้าเกิดจะเอาให้โดยรวมเก้าสิบสามเนี่ยมันต้องออกดีอย่างนี้จริงๆนี่คือมีแค่ตัวทองอันเดียวเองอะก็น่าสนใจมากๆในครั้งต่อไปนะครับยังไงก็ฝากเพื่อรอติดตามกันด้วยนะหรือว่าถ้าใครอยากดูเร็วๆก็ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันไลค์คลิปนี้ถ้ามีคนดูเยอะๆผมจะรีบมาจัดอีกรอบหนึ่งให้เลยนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกด sub ให้ผมด้วยนะตอนนี้ สองหมื่น sub ก็ไปเรื่อยเลยนะครับสำหรับช่องของเรานะตอนนี้ก็ไม่ได้ลงคลิป FUT Draft เท่าไหร่แต่คอนเทนต์อื่นก็ยังมีเยอะนะครับใครอยากไปดูหรือว่าใครเพิ่งมาเล่นใหม่ๆก็มีคลิปแนะนำเกี่ยวกับมือใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ฝากหน่อยแล้วกันนะก็ไปลองดูกันได้นะครับเพื่อนๆเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ